อัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับทุกคนมาพูดกันถึงรางวัลที่ลิซ่าได้จากฝั่งแม่จีนกันบ้าง ก่อนหน้านี้เราได้มีการทำคลิปไปแล้วสำหรับ Top 10 Korean Soloist of the Year Lisa คือ1ใน 10 คนที่ชนะรางวัลนี้มาได้นะครับจาก 2025 Tencent Music Year End Awards ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศออกมาแม่จีนเขาก็ดีใจใหญ่เลยที่ลิซ่านั้น สามารถคว้ารางวัลนี้มาได้พร้อมกับเหล่าศิลปินอีก 9 คน แต่แล้วมันก็มีประเด็นเกิดขึ้นมานะครับ หลังจากที่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ฝั่งคนที่ไม่ชอบเขาก็ออกมาแซะแล้วก็ออกมาบอกว่าลิซ่าไม่ใช่คนเกาหลีสักหน่อยทำไมถึงได้ทำไมถึงมีสิทธิ์เข้าชิงในรางวัล Top 10 Korean Soloist of the Year จากประเทศจีนล่ะ ลิซ่าเป็นคนไทยนะ ไม่ใช่ Korean ซึ่งพอมีการออกมาแซะลิซ่าทำนองนี้ปุ๊บ แม่จีนเขาก็ไม่อยู่เฉย เขา celebrate เขาเฉลิมฉลองกับรางวัลลิซ่าอยู่ดีๆ จู่ๆแอนตี้จะมาขัดแข้งขัดขาแบบนี้มันไม่ได้ เขาก็ออกมาโจมตีแล้วก็เปิด fact ข้อมูลให้กับฝั่งแอนตี้ได้รู้กันไปเลยนะครับ เขาบอกว่าพวกเรารู้อยู่แล้วว่าลิซ่านั้นไม่ใช่คนเกาหลี แต่ว่าหมวดหมู่เหล่านี้ระบุว่าเป็นเกาหลี ไม่ใช่เคป๊อปเพราะว่ามันมีกฎเกณฑ์อยู่พวกเขานั้นระบุแนวเพลงเกาหลีทุกแนวไม่ใช่เพียงแค่เคป๊อปเท่านั้น การแปลที่ถูกต้องก็เลยต้องใช้คำว่าเกาหลี ไม่ใช่เคป๊อปและหมายถึงศิลปินที่ทำเพลงในประเทศเกาหลีใต้ โดยที่ไม่ได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าไม่ใช่ศิลปินที่กำเนิดในเกาหลีใต้เท่านั้น แสดงว่าลิซ่าสามารถเข้าชิงรางวัลนี้ได้ และคำว่า Korea นี้หมายถึงแนวเพลงทุกแนวเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อป เพลงร็อก เพลงบัลลาด เพลงลูกทุ่งต่างๆ นานาที่มาจากประเทศเกาหลีใต้จะถูกส่งชื่อเข้าชิงในรางวัลนี้ทั้งหมด ดังนั้นจะมาหาว่าลิซ่าไม่ใช่ชาวเกาหลี แล้วเข้ามาชิงรางวัลนี้ได้ยังไง พวกคุณต้องไปอ่านกฎซะก่อนก่อนที่จะมาแซะมาขัดแข้งขัดขาคนอื่น คนเขาเฉลิมฉลองแสดงความยินดีให้กับศิลปินของเขาอยู่ดีๆ จู่ๆคุณจะมาขัดความสุขแบบนี้มันไม่ได้ ซึ่งพอข้อมูลเหล่านี้ถูกแชร์ลงไปในเว็บบอร์ดประเทศจีนนะครับ ฝั่งแม่จีน โอเค พร้อมใจกันแชร์ข้อมูลนี้แบบรัวๆเลย ให้ทุกคนรู้กันไปเลยว่ารางวัลนี้ Lisa สมควรที่จะได้รับอย่างยิ่ง เป็นศิลปินเกาหลีที่สามารถส่งชื่อเข้าชิง แอนตี้จะมาเล่นกับใครไม่เล่นนะครับ มาเล่นกับลิลลี่มัมมี่ของ Lisa จากแผ่นดินใหญ่ แม่จีนเขาก็เลยจัดข้อมูลแบบนักวิชาการไปให้เราแอนตี้ได้เรียนรู้กันไปเลยหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งโมเมนต์ดีกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักที่ทางฝั่งอินเตอร์เขามีการพูดถึงกันหลังจากที่ Lisa นั้นได้รับเลือกเป็นที่ 1 Best Glambot ปี 2025 เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า vibe ของ Lisa นั้น น้องเป็นคนที่ nice มาก ๆ เดินไปที่ไหนก็ positive thinking ตลอด และที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งช็อตเล็ก ๆ ที่ทุกคนอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องถามคำถามแบบนั้นก็ได้ แต่พอหลังจากที่ Lisa นั้นถ่าย Glambot เสร็จสิ้นปุ๊บ น้องเดินไปหาคุณโคลเอและถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เป็นคำถามสั้นๆ ที่โคตรจะประทับใจฝั่งอินเตอร์เลย มันเป็นการแสดงความห่วงใยถึงแม้ว่าลิซ่ากับคุณโคลเอนั้นเพิ่งจะเคยเจอกันเป็นครั้งที่ 2 แต่น้องกลับถามคำถามที่ถามสารทุกข์สุขดิบ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ถ้าหากคนที่ได้รับคำถามนี้ไป เขาจะรู้สึกว่าเขาใส่ใจเราจังเลย อินเตอร์เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักเลยที่คุณโคลเอวอริเชอร์นั้น ยกให้ลิซ่าได้ที่ 1 Best Glambot ในปี 2025 นี้ไป ว่าไม่ได้นะทุกคนลิซ่าเป็นคนที่ห่วงใยคนรอบตัวอยู่แล้ว การที่น้องทำแบบนั้นมันคือธรรมชาติของลิซ่าจริงๆ คลิปนี้เรามาอัปเดตโมเมนต์สั้นๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ